งานนี้เขมรหน้าแหกยับ อิจฉาหนักทำไม่ได้แบบไทย เขมรป่วนงานไหว้ครูมวยไทยโลก ลั่นกุนขแมร์ Father of มวยไทย โดนฟาดกลับหน้าหงาย ล่าสุด ททท.ชวนชม งานไหว้ครูมวยไทยโลกครั้งที่ สิบหก ที่เตรียมจัดขึ้นในวันที่ สิบหกถึงสิบเจ็ด มีนาคม ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา โดยหลังจากที่โพสต์เผยแพร่ออกไป ก็มีทัวร์เขมรนักเคลมเข้ามาป่วนทันที พร้อมกับบอกว่ากุนขแมร์ Father of มวยไทย จนกลายเป็นประเด็นดราม่าร้อนแรงในโซเชียลในขณะนี้ โดยเพจ Facebook Thai Fight King of มวยไทย ได้โพสต์ข้อความว่างานไหว้ครูมวยไทยโลกครั้งที่ สิบหก การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจัดกิจกรรมดีๆเผยแพร่มวยไทย งานไหว้ครูมวยไทยโลกครั้งที่ สิบหก วันที่ สิบหกถึงสิบเจ็ด มีนาคม เวลา สิบหกนาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา ณ วัดมหาธาตุ และวัดหลังคาขาว อุทยาน ประวัติศาสตร์ พระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ขอเชิญร่วมทำพิธีบวงสรวงบูรพมหากษัตริย์ไทย และทหารกล้าของไทย ที่ร่วมปกป้องแผ่นดินไทยไว้ ได้แก่ สมเด็จพระนเรศวรมหาราช พระเจ้าเสือ และพระยาพิชัยดาบหัก และพิธีสวมมงคล พร้อมทั้งการรำไหว้ครูโดยนักกีฬามวยไทยที่เข้าร่วมพิธีทุกคน นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมการแสดงอื่นๆอีกมากมายเช่น การสาธิตหัตถศิลป์ไทย ทั้งการสักยันต์ การเขียนยันต์ การตีดาบ อารัญญิก การแสดง ศิลปะ การต่อสู้ป้องกันตัวแบบไทย การทดสอบพละกำลังด้วยวิธีการซ้อมมวยไทยโบราณ การสาธิตมวยไทยโบราณได้แก่ มวยท่าเสา มวยลพบุรี มวยโคราช และมวยไชยา กิจกรรมการละเล่นพื้นบ้านเช่น มวยตับจาก มวยทะเล การออกร้านจำหน่ายสินค้าของที่ระลึกเกี่ยวกับมวยไทย และการจำหน่ายอาหารหวานคาวพื้นบ้านอยุธยาเป็นต้น อย่างไรก็ตามหลังโพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไป ชาวเน็ตประเทศเพื่อนบ้านอย่างเขมรได้จัดทัวร์เขมรมาลง โดยพูดโยงกับกุนขแมร์ศิลปะป้องกันตัวของประเทศกัมพูชาพร้อมกับบอกว่า Better you can say กุนขแมร์ is father of Muay Thai kid โดยนอกจากนี้ยังพูดเรื่อง ว่ามวยไทยเลียนแบบกุนขแมร์แล้วยังได้พูดถึงเรื่องสักยันต์ที่หลังของนักมวยไทยที่ขึ้นโชว์อยู่บนภาพประชาสัมพันธ์บนโพสต์ดังกล่าวด้วย โดยได้บอกว่าการสักยันต์เช่นนั้นก็เป็นการลอกเลียนแบบมาจากเขมรพร้อมบอกว่า The tattoo on the back of the Thai boxer is a tattoo and Khmer script สักยันต์ the original of Cambodia หรือขแมร์ Thank you Thai Su Love สักยันต์ขแม งานนี้เลยเกิดเป็นดราม่าสนั่นโซเชียลกันอีกครั้งหนึ่งเพราะทัวร์เขมรเล่นมาลงกลางโพสต์งานไหว้ครูมวยไทยโลกขนาดนี้คาดว่าก่อนจะได้ไปชมพิธีไหว้ครูอาจจะได้ดูมวยคีย์บอร์ดก่อนก็เป็นได้สำหรับประเด็นดังกล่าวทำให้มีผู้คนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากคอมเมนต์แรกบอกว่า เขมรดิ้นกันทำไมนี่มันมวยไทยจ้ะอิจฉาตาร้อนละสิ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ไม่ร้องงองแงนะจ๊ะ ชื่อก็ชื่อมวยไทยจัดก็จัดในประเทศไทยทำไมคนต่างด้าวดิ้นกันจัง คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเราไหว้ครูเขาทำการแสดงที่โคตรจะมั่วด้วยนะมันก็ต้องอายเป็นธรรมดาแหละแต่ไม่ยอมรับไงเพราะจักรวาลหมุนรอบตัวพวกมันหมุนรอบแค่ประเทศมันเท่านั้น คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เกิดมาจนป่านนี้เพิ่งเคยจะเจออยากได้ของเขาจนสร้างชื่อสร้างเรื่องทำลายเขาลักขโมยทำตามหลังเขาทุกอย่างนาดานๆจนจะถูกทั่วโลกบอยคอตแล้วก็ยังไม่รู้ตัว คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าให้มันดิ้นให้ตายไปเลยดิ้นแบบทำอะไรไม่ได้ด้วยนะนั่นเพราะทั้งโลกเขารู้หมดตัวมันก็รู้แต่รู้ไม่เหมือนกับคนอื่นทั้งโลกคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าจัดบนแผ่นดินไทยสืบทอดจากบรรพบุรุษสร้างมาทุกอย่างสืบค้นได้ไม่ยากแต่เขมรดิ้นอยากจะเป็นเพื่ออะไร คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเป็นกำแพงสิเพราะมีทุกอย่างบนกำแพงตามที่กล่าวมา คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ถึงเวลาต้องตั้งภาคส่วนไว้ต่อสู้กับประเทศนี้แล้วแหละทางด้านกฎหมายลิขสิทธิ์ข้อมูลและส่วนอื่นๆดีไม่ดีอาจถึงขั้นรบกันจริงก็เป็นได้คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าอยากให้มันเห็นวิธีไหว้ครูมวยไทยเลยนะเดี๋ยวมันก็ก๊อปและเอาไปทำตามอีกคอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ครั้งก่อนที่โคราชเขมรก็หวังจะมาชกปรากฏโดนแบนครั้งนี้อยุธยาอยากมาดูไหว้ครูกับสักยันต์ก็โดนแบนห้ามเข้าแน่นอนคอมเมนต์ต่อมาบอกว่า วันวัน ประเทศข้างบ้านไม่ทำอะไรรอแต่ไทยไทยทำปั๊บกัมพูชานั่งรอเคลมอย่างเดียวสมองจึงไม่สามารถพัฒนาตัวเองได้ยิ่งเคลมยิ่งเป็นตัวตลกของประเทศอาเซียนและทั่วโลกคอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เขาไหว้ครูมวยไทยเกี่ยวอะไรกับเขมรกุนขโมยไม่เกี่ยวเลยชอบเอาท่าไหว้ครูไทยไปใช้ไม่ใช่หรอโบกตออ่ะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ยิ่งพวกมันดิ้นคนไทยก็ยิ่งจะรู้จุดอ่อนพวกมันพวกมันอ่อนไหวง่ายกับสิ่งที่พวกมันไม่มีแต่อยากจะมีเหมือนคนอื่นคอมเมนต์ต่อมาบอกว่าแทงใจดำตรงจุดของไทยถ้าไม่มีพวกคนไทยใจเหม็นถวายพานไอ้พวกเหม็นก็ทำอะไรเราไม่ได้เพราะมันคิดไม่ค่อยเป็น คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าท่าแท้ของเขมรคือความขี้อิจฉาริษยาประเทศไทย พยายามเคลมไทยเกือบจะทุกๆด้าน เพื่อหวังยกสถานะให้ตัวเองดูดีขึ้น ในสายตาชาวโลก แต่ดูเหมือนมันจะเป็นดาบสองคม คอยย้อนกลับมาทิ่มแทงเขมรอีกที เพราะไทยทำอะไรก็ดูดีไปหมด เขมรพยายามจะทำตามลอกเลียนแบบ แต่สิ่งที่ได้รับกลับมาคือเสียงกลด่ารุมสาปแช่งเขมรเอง จากประชาชนคนทั่วโลก คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ที่ตลกร้ายก็คือ นักมวยผู้หญิงคนที่ได้เหรียญทองไหว้ครูมวย ตอนซีเกมส์ที่ผ่านมา เรียนมวยไทย เรียนไหว้ครูมวยไทยกับครูมวยไทย แถมแกมีลูกศิษย์มวยผู้หญิงบ้านมันอีกหลายคนที่ได้ดิบได้ดี คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า มันยังบอกว่าให้ไทยโชว์วัฒนธรรมดูซิว่าเกิดขึ้นเมื่อไหร่แม้ หลักฐานก็มีทนโทษ ยังจะมาบอกว่าตัวเอง original อีกนะจ๊ะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ดูมาระยะหนึ่งแล้วเขมรไม่มีทางเจริญไปกว่านี้ได้อีกแล้ว ทั้งแนวคิด ค่านิยมต่างๆ นานา ไม่มีการสร้างสรรค์ใดๆเลย ปลูกฝังแนวคิดทุกอย่างที่ไทยมีเป็นของเขมร ไทยขโมยไป ไม่มีสร้างใหม่ ไม่มีต่อยอดของเดิม ซึ่งทำแบบนี้มันก็จะกลายเป็นแค่เงาของไทยตลอดไป ของจริงกับเงา คนเขาดูออกจ้ะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า มาเรียนมวยไทยแล้วเอาไปอ้างว่าเป็นของตัว ศิษย์ล้างครูแบบนี้จะไหว้ครูเพื่ออะไร คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า อาการอิจฉาอกจะแตกตายของขแมร์ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า มันไม่ใช่แค่เคลมนะ มันจะลบเราออกไม่ให้มีตัวตนเลยแหละ แล้วมันจะขึ้นมาแทน ดูความอหังกาของลูกหลานแตงหวาน คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า คำเขมรทำตัวเหมือนหมาเห่าจนน่ารำคาญ ดีแต่เห่าไปวันๆ เห่าว่าจะแบนสินค้าไทย เห่าว่าจะแบนไม่ดูหนังไทยบ้าง แต่เห็นมันทั้งซื้อชุดไทย ทั้งก๊อปหนังไทย ก๊อปเพลงไทย ก๊อปทุกอย่างของไทย แล้วอย่างนี้จะเรียกว่าไม่ดูไม่สนับสนุนได้ยังไงเนี่ย ท่านผู้ชมคิดเห็นอย่างไร สามารถแสดงความคิดเห็นได้ใต้คลิปนี้เลยนะคะ